วันนี้มาสูบคลอง สาธารณะ ปลาขึ้นมาเนี่ยปลาโอ้ จับปลาก่อน จับปลาก่อน เฮ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก สูบบ่อไอ้สูบคลองหน้าฝายเนี่ย นะครับ ปลาก็ขึ้นมาหนีน้ำมาโอ้ ไม่ได้จ้อย ปลาเยอะนะนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งจับได้ไหม เขาจับไงอะปลาดุก จับไประวังนะ อุ้ย ลงไปแล้ว ปลาดุกปลาดุกนา อันตราย น้ำเหลือไม่เยอะครับน้ำเหลือไม่เยอะ เราใช้เครื่องเล็ก ใช้เครื่องยนต์เล็ก เนาะ ได้ปลาเยอะแล้วนั่นเนี่ย ใช้เครื่องยนต์เล็ก เนี่ยปลาซิวปลาสร้อยก็เยอะ เริ่มน้ำเริ่มลดแล้ว ปลาดุกมันไปโน่นหมดแล้ว ขึ้นอีกแล้วนะตัวใหญ่นะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเอาปลาก่อน อึ๊บแน่ เรียบร้อย พอน้ำลดมันก็จะขึ้น โน่นนะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ปลาช่อนก็มีปลาช่อน เดี๋ยวปลาช่อนก่อนเห็นแต่หาง นี่ โอ้ เห็นแต่หางเห็นแต่หาง เอา เอาได้แล้ว ปลาช่อน ล้างมือก่อน ยังมีปลาดุกอีก ปลาเยอะครับ แล้วก็ เขาจะไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา เนาะ โน่นดิ้นอยู่นะ เดี๋ยวต้องเอาพวก ไม้นี่กิ่งไม้นี่ออก น้ำตรงนู้นก็ลดไปแล้ว สูบหองครับสูบหอง ปลาเยอะ พอน้ำไปทางไหน น้ำไปทางโน้น ใช้เครื่องสองเครื่อง5 แรง 5 แรงครึ่ง ท่อสอง สูบเครื่องเบนซินโอ้โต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  ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนตัวโต มาคอมาคอ โน่นขึ้นแล้วนู่น ไต่ขึ้นไป ไต่แล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วเขาจะเอาปลา ดุก เรียบร้อย เข้าแล้ว ปลาช่อนมีนะ ปลาเยอะครับปลาเยอะ ส่วนมากมีแต่ปลาดุก ปลาอยู่ในเนี่ย เดี๋ยวมันไล่กัน มีเทาก็มีนะเทา พวกเทา เป็นเทานะเนี่ย เขียวๆนี่ เป็นสาหร่ายเนาะสาหร่ายน้ำจืดนี่ นี่ สาหร่ายน้ำจืด มันแก่แล้วครับ แก่แล้ว แก่แล้วกินไม่ได้ แต่ก็พอจะนี่ถ้ากินก็กินได้นะเอาไปต้ม เป็นสาหร่ายทะเลไอสาหร่ายน้ำจืด สวยสวยอยู่ พอได้พอได้ โน่นโน่นปลาขึ้นอีกแล้วปลาขึ้นอีกแล้ว โน่นขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะจับไงวะ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ไปแล้วได้ตัวเดียว เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ นน ดันเข้าไปดูเข้าไป แล้วเขาก็จะมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆน้ำใกล้ลดแล้ว ขึ้นไปนู่นแล้วขึ้นไปนู่นแล้ว โอ้ไม่ทัน บ่ทันบ่ทัน มันขึ้นมานี่ตัวหนึ่งไปใส่ละ ขึ้นมาสูงอยู่เลย อยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้ น้ำเริ่มลดแล้วครับน้ำเริ่มลดแล้ว นู่นกระโดดดองแดงดองแดงเลย ปลาเพียบ นี่ จะได้กินไหมเนี่ย จับเอาเลยดีกว่า เอา จับไม่ได้ เดี๋ยวรอน้ำลดค่อยว่ากันครับผมอันนี้แค่นี้ก่อน นะครับ สวัสดีครับผม